ก็สิพาพวกเจ้ามาเบิ่งอ่าเรื่องความรู้ของผู้ใหญ่ในลาวว่าเขามีความรู้ความสลาดความสามารถและการมารยาทดีส่ำใดเนาะ เอ่อค่อยเอามาสี่คนเพราะว่าสี่คนนี่บอกตรงค่อยต้องบอกก่อนว่าบ่แม่นประชาชนธรรมดาเนาะ พวกเขาเป็นคนที่อ่ามีอำนาจ มีอำนาจอยู่ในลาวก็จะเริ่มมาจากอ่าสมเกียรติเนาะ เราชื่อสมเกียรติ บรรัตน์ก็ได้นามสกุลบ้าฮักซาแต่ต่อต้านผู้กำอำนาจและแสดงว่ามันแดกเงินนำอ่าอเมริกากันนะ ส่งมือดีไปยามมันความฮู้เจ้าท่องมารยาทนี่บ่ต้องไปถามหาเพราะว่ามันบ่มีเจ้าบ่ฮู้เลยว่าประเทศอื่นเขาถือกฎหมายแนวใด ถ้าเจ้าเขียนคู่นะนี่นะ อย่าไปเทียบจะว่ายุโรปเลยนะเทียบจะแถวอ้อมข้างเทียบจะไทยก็ได้นะ เจ้าจะบ่มีสิทธิ์ที่จะบ่มีสิทธิ์อยู่ในหน้าที่การงานและเจ้าจะได้ ถึกฟ้องพร้อมถึกฟ้องแถมยังบ่พอเจ้าจะได้ติดคุกพร้อมนะ อันคนที่เขาสลาดเขาจะบ่เขียนคู่คนอื่นเพราะว่าอย่างฮู้บ่ ถ้าเกิดว่าอ่าเมื่อใดเมื่อหนึ่งค่อยอาจจะไปอันนั่นไปนี่โดยที่เจ้าบ่ได้เป็นคนเฮ็ดบ่บ่ได้เป็นคนทำ บ่ได้เป็นคนมาอันฆ่าค่อยว่าซั่นๆก็มีผู้อื่นมาฆ่าค่อยแทน เจ้าจะถึกอันเจ้าจะเป็นคนที่ถึกคนอื่นตั้งข้อหาเป็นอันรับแดก
สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยวชาแนลนะครับสบายดีพี่น้องคู่ผู้สุคนนะครับพี่น้องฟังสปปลาวแล้วกับพี่น้องคนไทยเฮาอ่า เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ พี่น้องครับ อ่าหลังจากที่แอดได้นำ คลิป อ่าจากช่องของน้องสาวลาวผู้หนึ่งที่เพิ่นอ่า ใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศนะครับพี่น้อง เพิ่นโตเพิ่นเองเนี่ย เพิ่นก็ได้เฮ็ดคลิปลงนะครับในหลายแพลตฟอร์มนะครับพี่น้องแอดก็ได้ไปนำบางส่วน มาลงในช่องนะครับมาลงอ่าเพราะว่า น้องสาวลาวผู้นี้นะครับก็คือน้อง บี ซี นะครับ บี ซี Channel นะครับพี่น้อง เพิ่นเป็นคนที่ มีคำบอกคำจาฉาฉานนะครับพี่น้องมีคำบอกคำจาฉาฉานแล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลนะครับเว้าคล้ายๆแบบว่าคือเป็นคนอยาก อ่าบ้านเฮาก็ว่ามีความรู้ดีแน่สักหน่อยประมาณนั้นนะครับ และที่นี่นะครับพี่น้อง อ่า การที่ ได้เฮ็ดคลิปเพิ่นไปเนาะก็มีพี่น้อง หลายๆคนนะครับเข้ามาคอมเมนต์ในช่องบ่ว่าสิเป็นช่องของเพิ่นเอง ช่องของคนอื่นที่อ่าได้เอาคลิปบางส่วนของเพิ่นเนี่ยไปลงคือกันก็แสดงความเป็นห่วงมานะครับจังในช่องของแอดเองนะครับเดี๋ยวสินำบางส่วนมาคอมเมนต์บางส่วนที่พี่น้อง ได้อ่าเว้าถึงน้อง บี ซี เนาะครับที่เพิ่นเป็นคนกล้าเว้ากล้าจาพี่น้องครับ สิอ่าเว้าอย่างอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องทุกคนก็คือสิรู้ว่าการปกครองของสปปลาวนะครับเป็นการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์นะครับบ่แม่นประชาธิปไตยนะครับการที่คนลาวเองนะครับ เฮ็ดช่องหรือว่าการที่สิมาเว้าออกทางสื่อออนไลน์นะครับ แล้วเป็นการไป คือว่าไงว่าวิจารณ์บ้านเมืองเจ้าของก็มีหลายคู่หลายคนนะครับที่ ตอนนี้ โดน แบล็คลิสต์นะครับจากประเทศเจ้าของเองนะครับบ่สามารถที่สิกลับบ้านเจ้าของได้นะครับพี่น้อง ก็คือ บางคนบ่แม่นแค่ว่า โดนแบล็คลิสต์นะครับบางคน อยู่ในสปปลาวกลับไปสปปลาวก็โดนจับโดนขังก็มีนะครับคือจังมันมีตัวอย่างมาหลายคนแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็ยังมีอยู่หลายคนอยู่ที่ทางการของสปปลาวเพิ่นได้ขึ้นแบล็คลิสต์เพิ่นได้หมายหัวไว้เนาะพี่น้องคือบ่สามารถที่สิกลับบ้านเจ้าของได้เลยนะครับคนเพิ่นก็เป็นห่วงน้องบีซีนะครับเพิ่นก็เป็นห่วงคือกันว่าเพราะว่าน้องบีซีก็ได้เว้า อ่าคือเว้าง่ายว่าเว้าตรงหลายเว้าความจริงหลายนะครับมันก็ อ่า ระบอบการปกครองบ่คือกันพี่น้องนะครับคันสิมาเปรียบเทียบกับไทยเฮาบ้านเฮานี่คือคนละเรื่องเลยนะครับเปรียบเทียบกันบ่ได้นะครับน้องบีซีเพิ่นก็เว้าหลายอย่างถึงเว้าถึงประเทศไทยเป็นจังซั่นจังซี่การปกครองของไทยแบบนั้นแบบนี้แต่ว่าของลาวนี่ คนจนคนยากนี่ก็สิบ่มีสิทธิ์มีเสียงอีหยังเลยนะครับนั่นล่ะครับ สิ่งที่พี่น้อง อ่า ที่ได้รับชมรับฟังที่น้องบีซีเว้าแล้วเพิ่นก็เป็นห่วงเพิ่นคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวสิยกตัวอย่างมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องอันดับแรกที่ มีคอมเมนต์หลายที่สุดนะครับพี่น้อง คอมเมนต์ หยังฮู้บ่ครับคือคอมเมนต์เกี่ยวกับ บอกว่า น้องบีซีเป็นคนที่มีความรู้นะครับเป็นมีคนเป็นเป็นคนที่มีความรู้ลึกแล้วก็สามารถที่สิสอนผู้หลักผู้ใหญ่นั่นได้ ก็ อยากได้คนแบบนี้นะครับ มาพัฒนาประเทศลาวสิบ่ดีกว่าคนที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ติอันนี้คอมเมนต์ส่วนใหญ่สิเป็นของคนไทยครับพี่น้องนะครับเทิงเบิ่งในช่องเพิ่นเองเทิงเบิ่งในช่องแอดเองนะครับเป็นของพี่น้องคนไทยเฮาทั้งนั้นนะครับเพิ่นบอกว่าน้องบีซีนี่มีความรู้ดีนะครับเอาคนแบบนี้ไปบริหารสปปลาวสิบ่ดีบ่นะครับอันนี้คือคอมเมนต์อันดับหนึ่งนะครับที่ความเห็นของพี่น้องเฮานะครับ แล้วก็อันดับสองพี่น้องนะครับ คือ อ่า การเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงน้อง บี ซี เกี่ยวกับการที่เพิ่นได้เว้าออกมาจังซั่นเนาะครับว่าอ่าเป็นห่วงว่าเพิ่นอยู่ดีสำบายอยู่บ่นะครับอ่าว่าย้านเพิ่นเจอแบบ คือเว้าง่ายว่าสิ่งที่บ่คาดฝันนะครับ จากทางสปปลาวจังซี่นะพี่น้อง แต่การที่เพิ่นเว้าในอยู่อยู่ในต่างประเทศก็ อ่า เว้าได้นะครับพี่น้องคือเว้าได้อยู่แต่ว่า อ่า เพิ่นสิกลับสปปลาวนี่คิดว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนก็เป็นห่วงนะครับว่าเพิ่นสิกลับได้บ่นะครับ เพราะว่าอ่า การที่เพิ่นเว้าวิจารณ์รัฐบาลของเจ้าของวิจารณ์บ้านเมืองเจ้าของแม่นอยู่ครับความความคิดเพิ่นเนี่ย คือบางเทื่อน่ะ ความคิดเฮาก็อยากให้มันพัฒนาอยากประเทศอยากพัฒนานะครับแต่ว่าในทางกลับกันในทางปฏิบัติมันว่าพี่น้อง อ่าระบบการปกครองของลาวยังเป็นแบบ คอมมิวนิสต์อยู่บ่ได้เป็นประชาธิปไตยคือไทยบ่สามารถที่สิออกสิทธิ์ออกเสียงได้คือไทยในตอนนี้ก็คือกันครับประเทศไทยเนี่ย อ่าบ่ว่าสิ พี่น้องก็ฮู้อยู่ว่าเรื่องนี้ช่วงนี้ประเทศไทยมีเรื่องหยังเกิดขึ้นอยู่เนาะนั่นแหละครับถ้าเป็นทั้งสปปลาว พี่น้องคิดว่ามันสิมีอิหยังเกิดขึ้นมันสิอิหยังสิเกิดขึ้นกับคนที่ออกมาเฮ็ดนะครับนั่นล่ะมันก็ต่างกันนะครับพี่น้องเพราะว่าบ้านเมืองระบบการปกครองที่บ่บ่คือกันนะครับนี่ล่ะข้อที่สองคือคนเป็นห่วงน้อง บี ซี เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะครับน้อง บี ซี เพิ่นก็ได้เว้าเองนะครับว่า อ่า อยู่ทางเพิ่นเนี่ยของเพิ่นเนี่ยบ่ต้องมาขู่ว่าสิมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้เพิ่นนะครับน้อง บี ซี คือเว้าคือคนมีความรู้อีหลีครับเพิ่นบอกว่า อ่าบ่ต้องมาขู่มาเว้าถ้าเกิดมี เพิ่นโตน้อง บี ซี เกิด มีคนมาลอบทำลายหรืออ่าสูญหายล้มตายไป ก็แสดงว่าคนที่มาขู่เพิ่นนั่นล่ะคือคนแรกที่ อ่าเป็น สิตกกลายเป็นผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกแม่นบ่ครับน้อง บี ซี เพิ่นก็เว้าขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับคือคนที่อ่ามีวิสัยทัศน์ที่ อ่า ก้าวไกลแล้วก็มีความรู้ที่คิดว่า อ่าเอาตัวรอดได้นะครับพี่น้องกับเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็ อันอันอันที่สามนี่อันนี้อันที่สามนี่สงสัยสิเป็นของคนสปปลาวนะครับที่ยกมานะพี่น้อง คือ บอกว่าถ้าเจ้าเก่งเจ้าคือบ่มาสมัครสสมาสมัครอ่าเป็นผู้บริหารบ้านเมืองเจ้าสิมีแตะเว้าหยังจังซี่นะครับกับมีคอมเมนต์แบบนี้นะครับอ่าที่อยู่ในช่องแอดเนาะพี่น้อง นั่นแหละครับ อ่า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังไดครับอ่าทุกคนนะครับก็เป็นห่วงน้อง บี ซี นะครับคนไทยเฮาเอง อ่าก็มีอีกคอมเมนต์เดี๋ยวอีกคอมเมนต์นึงเพิ่นก็บอกว่าอ่า อยากให้อยากถามว่าตอนนี้มี เอฟ ซี เนี่ยที่เป็นของสปปลาวที่อยู่ในช่องเพิ่นหลายปานใดเพราะว่าอยากให้ เพิ่นสื่อไปถึงคนลาวอยากให้คนลาวรับรู้เพื่อสิได้ลุกขึ้นมา เปลี่ยนแปลงระบอบ การปกครองที่อยู่ในบ้านของในสปปลาวนั่นแหละครับพี่น้องสิ่งนี้ มันก็คิดว่ามันเป็นไปได้ยากเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นไปได้ยากมันสิตื่นโตขนาดใดมันสินั่นขนาดใดเพราะว่า มันบ่มีผู้นำมันบ่มีผู้กล้าเฮ็ดแบบนั้นนะครับพี่น้อง นะครับเพราะว่าบ้านระบบการปกครองระบบอีหยังต่างๆนี่มันคือมัน มันบ่ได้เลยครับเพราะว่าคนบ่มีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงอีหยังเลยถ้าเป็นหยังขึ้นมาถ้าแค่จำมีความคิดว่าสิเฮ็ดนู่นเฮ็ดนั่นเนี่ย ก็พี่น้องก็ฮู้อยู่ว่าสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะเอาอันนี้คือ อ่าการเว้าถึงคอมเมนต์แล้วก็ คือความเป็นห่วงเป็นใยน้อง บี ซี นะครับเนาะถ้าน้อง บี ซี ได้เบิ่งคลิปเบิ่งนั่นนี่แน่ก็อ่าจังใดก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังออกมาเพื่อที่สิได้เว้าให้พี่น้องฟังว่าอนาคตมื้อทั้งหน้านั้น สิได้กลับลาวได้บ่แล้วก็สิ ไปถ้ากลับลาวมานี่ น้องสิมาเปลี่ยนแปลงอีหยังได้บ่นะครับสิลง สมัครหยังได้บ่จังซี่นะพี่น้องเนาะเอ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ขอบพระคุณทุกกำลังใจกันครับจังไดก็ไปให้กำลังใจน้อง บี ซี คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ